เนื้อแน่นๆนะจ๊ะ ตัดอีหยัง บัวไม่ได้เอามาล้างเกลือดิล่ะ
โจ้
หนูไปไว้ใส่
โจ้เบียร์ก็จะพากันมาโจ้ อยู่เลยเด้อพนักการจ้องอยู่เด้อ พนักการก็ จ้องอยู่คันกินเบียร์ดีหลาย นิสัยเราก็นำไปว่าเลยพนักการเราเป็นคนนิสัย จะพากันโจ้หลาย
น้ำมันครับ
น้องมันนะครับมาแต่ไสไม่ขายดีเป็นแท้น้อย
<laughs>
เออ จับให้ได้เพียงคันหูจักมาแล้ววันที่หนึ่งอยู่ไส
นะครับ
นี่ครับ
เว้ยเป็นตะคอหัวดีแท้
เอาครับตัวเจ้ามากตัวนั้น
เฮ้ย
แปดจี้ไหมไหม
เปียสิ นี่บ้า
อ่ะ
นั่งครับ
ไสล่ะ
นี่ครับ
เอ้า
เจ้าก็เอาทำไม ตัวเจ้ามากพอดี
สองใบพอดีครับ
เออ
เออแล้วก็หูจัก
คันคันห้าเทียนบ่ออกเด้
สองใบสองคนติ
เฮ็ดจังไหน นั่น
คือว่าเป็น
เอ๊ะ
เฮ็ดหยังกินเนี่ย
เนี่ย อะ
ทุบหำบ่สิแกงส้มแกงอันส้มบักมะรุมนี่
ว่าเป็นธนะ
เอ้ยเนาะ
แปดแปดสี่
อืมแปดแปดสี่ แปดแปดสี่
แม่นบ่น้อบัดนี้หมอคิวน้ำติวดินหำเด้บัดนี้
เพิ่นให้ อืม ทุบหำเด้อยู่ไสละบ้านไหนล่ะนี่
ยอดทะเลแม่
เอาไปเลยครับ
เออ
เห็นบ่น่ะน้องน้อยๆฮู้จักขายซอยพ่อซอยแม่
เออ หายสวยพอเอากระเป๋ามาให้ย่าดู
เบิ่งเป็นแย่งอย่างแม่ลูก เห็นบ่นั่น เป็นตัวอย่างเห็นบ่น่ะ
ยกกระเป๋ามาเลย
น้องเก่งบ่
โอ้ยเอาไข่มันนี่เลยเสียดายมัน
เอางั้น
อันนี้ไอไออันนี้ยุบปอได้ครับ
ปสี่ อะไรอยู่ปอใด
ใกล้ๆครับ
ใกล้ๆเป็นตะเลียนเก่งแท้
สามนะครับ
ลูกชายบ่
ครับ
โอ้
เอา
โลกว่าผมยังไม่ท้องครับผมครับ
เป๊ะๆเลยเป๊ะๆให้เอามาเนี่ยเอามาให้ย่ายเนี่ยเอามาให้ย่ายเนี่ย
เป๊ะๆย่าแม่ ให้ยาย
อืมสองตัว
สองใบเลยครับ
นั่น
อืมนั่นโอ้ รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงปังปังปัง
วัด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  วัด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 
หุ่นนั่งสั่นตัว
ถึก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 
โอ้
โอ้
สาธุ
หมอก็เคยเห็นนี่เลยเด้อ
ไปไป
บอกถึงใจไม่ยาภาพเว้ย
ถึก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 ไม่ใช่ภาพเลยคันถือก็สิเดี๋ยวยายก็สิแก่
อะไม่เมียภาพกดคลิปไป
รางวัลรางวัลรางวัลเอาเอาเดี๋ยวเด้อ บ่ทันได้กดคลิปเด้อนี่
เออ
เดี๋ยวเด้ออย่าเฝ้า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 เอาให้ยายเอาไหมเอาไหมเดี๋ยวตอนซื้อตอนซื้อ
ที่เบาดีแท้ เอาไหมเอาไหมเบาไหมเบาแบบเก่าเด้อ
เดี๋ยวสิถ่ายคลิปเด้อเดี๋ยวสิถ่ายคลิปเด้อ
ได้ออกทั่วโลกเด้อน่ะ
เอามา
หนาเลย
เอาทำทากด ทำทากดเด้อทำทาอืมทำทาอย่าเฝ้าเด้อยายสิถาม
แต่นี่
เออ
เดี๋ยวว่าท่านได้
เอาเลี้ยงดีๆสวยๆ
เออ เดี๋ยวเด้อ
โอ้ย
มาครับ
เอา
เออ
เอาคือกดแล้วนี่คือกดแล้วนี่
สองคนสองใบเลยมึงนะ
กดแล้วตัวนี้ เอา ปาดลอตเตอรี่มาแต่ใส่นอนี่ฮะ มีม สองสองเจ้าเลย
โฆษณาเลยนะ
มาแต่ใส่ละบักหลามาแต่ใส่
มาจากบ้านน้องแพรครับ
ปาดคือหูจักว่ะใส่อันใดรางวัลที่หนึ่งให้ยายเบิ่งดูใส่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 
นี่ครับ
มีมพี่น้องเบิ่งดูเบอร์ใดนั่นเบิ่งดูนั่น
นี่ครับ
นี่ตีรางวัลที่หนึ่ง มีแมนอีหลีบ่นี่
แม่นครับ
ถือบ่นี่คันยายภาพซื้อนี่
ถือตัวครับ
ปาด ตัวใดวะเบิ่งก่อนพี่น้องเบิ่งก่อน
เอ้า คือเหมือนกับชื่อยายผมนะครับ
ฮะ
ยายผมชื่อยายผาครับ
ตี
แม่นครับ
อันนี้ก็ยายภาพเพื่อกันแหม่ ยายภาพหูจักบ่นี่ช่องครัวลำเพลินสาวน้อยเพชรบ้านแพง หูจักบ่หมอลำสาวหน่อย
หลักเคยเบิ่งบ่
ฮะหูจักหมอลำสาวหน่อยบ่
เอาผมก็จะลงอยู่ตัวนี้
อันนั้นแล้วถ้าเบิ่งคลิปเบิ่งคลิปเบิ่งคลิปยายภาพเด้อเด้อกดไปช่องครัวลำเพลินกดไปใน
เออไม่เก็บ
YouTube
วัวน้ำเพลิน
เออยายภาพประเทศกับเขาวกับน้ำเห็นบ่นี่ เอา
วัวน้ำเพลิน
เอาเอาเอามาเอามาให้ยายอันใดรางวัลที่หนึ่งเอามา
ครับ
นี่บ่
มันครับ
มีงพี่น้องเบอร์ใดวะเอาเบอร์ใดอยู่ไทยดิ เบอร์ใดแน่นั่น อืมแปด แปดสี่พะนะพี่น้อง แม่นอีหลีบ่นี่
แม่นนะครับ
คันบ่ถือสิเฮ็ดจังไหนเอา
ผมคือกันนะครับ
<laughs> เอาคันบ่ถือทุบหำเด้สิบอกให้เด้อ
ครับ
ทุบหำแท้ๆเด้นี่เอาเอาเอา
นะครับ
นี่พี่น้องมึงดู สองใบ สองใบสองใบเอา
นะครับ
เอาเอาอันนี้ไงนี่ สองใบพี่น้อง ปาดว่าสิอยากได้รางวัลใหญ่บ่แม่นตัวนี้บ่ได้ตัวรางวัลใหญ่นี่ บ่มีเอาซ้ำนี่เห็นบ่
งั้นครับ
ให้ยายถือเด้อ
ครับ
ซื้อว่าหยังตัว
อ้ำครับ
อ้ำ
งั้นครับ
อ้ำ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 เด้
เออ แล้วยายภาพถึงว่าเอาเก็บ
ปาด คันมันออกคันออกรางวัลที่หนึ่งนี่มาหายายภาพเลยเด้อ
ไปบ้างเก็บของผมเอาบ้างเก็บบอกไรเลย
จะมีรางวัล ขอ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ อืมปาดคือเก่งใช่ปะ
โอ้ดีเว้ยมันขายซอยพ่อบ่อีลีล่ะน่ะมันบอกเป็น
เก่ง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  เก่งเก่งเก่ง น้อยๆแม่พี่น้องมึงดู
เก่งเนาะ
มาโพดโพบักโม่บักแตงแต่ว่า <laughs>
แม่ย่างมาบอก
ย่างเอากูทาโดนแล้วกูก็ย่างเอาตัว เออ ถ้าโดนบ่มีมาบ่เห็นมาก็ หือ อิหยัง ของหยัง โอ้
แมงว่ามาติ น้อย แมงเด็
อืมโอ้ยแกแม่นโพดโพบักโม่บักแตงแล้ววันที่หนึ่งพะนะพี่น้อง
หอมดิ
โพดให้โพดให้โพดให้
บีอยู่ติแม่ บีอยู่บ่
บีตัวบือเป็นตอนต้องเสียวใส่ตัวเลยติ
ที่ว่ามันข้ามบุตโตมันจะสีสวยงามสำหรับ
ได้จากน้อง
เอาแล้วไปสิตำให้แม่ก่อนเดี๋ยวเฝ้า
ทำไม
ตำแหลกๆก่อนอันบีนี่ใส่ที่หลังก็ได้เพราะว่าตำเครื่องมันก่อน ตำแหลกๆตำแหลกๆพี่น้องเพราะว่าแม่จะใส่เบิ้งแม่จะใส่เบิ้ง อันนี้ค่ะพี่น้อง สิแกงส้มว่าเป็นหยังดอกเจ้านี่สิแกงส้ม อันนี้คือกำลังตำเครื่องสมัยเก่าค่ะ มีตะไคร้ใบบักกูด บัดนี้ก็สิมีกระเทียม โขลกแหลกๆแหลกๆสักกัน โขลกให้มันแหลกๆแล้วก็หอมแดง ขิงกระชายวัดตี สิแกงส้มเด้พี่น้อง จะแกงส้มจ้า เขาล้างมาแล้วล่ะนี่ ตำโหลดเพราะว่าเขาเห็ดสุกอยู่ อันนี้อ่ะ คุณน้อง ลูกสาว ลูกสาวตู่ไม่ใช่ตู่ ไม่ใช่ตู่ป้าหน่อยนะตู่คนละตู่ <laughs> ไม่ใช่ตู่นายก <laughs> หนาวหนาวค่ะพี่น้องหนาวแห้ง หนาวคักหนาวแน่ เดี๋ยวนี้จักโมงแล้วเดี๋ยวนี้เพิ่นเพ่นน่ะสิพ่อเพ่นน่ะ เอาโขกแหลกๆแล้วบัดนี้ก็เอาหอมมากระเทียมใส่พี่น้องเครื่องมัน แหลกหรือยังหนู จ้า ใส่กระเทียมแล้วเด้ ใส่กระเทียมแล้วก็ใส่กระส่ายจักสองสามหัว ใส่หลายมันสิเป็นน้ำยาข้าวปุ้น ทำนั่นแหละ มันนี่ก็สิใส่หอมแดง ให้มันแหลกๆก่อนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้สิแกง แกงใส่ปลาทูตำเป็นกระสายก่อนค่ะ ปลาทูตำเป็นกระสายแล้วก็สิใส่อ่า ปลาย่างพะนะ นี่มารุ่มมารุ่มมารุ่มแต่ว่ามารุ่มอันน้อยโพดเนาะมารุ่มมันน้อยหน่อย มารุ่มมารุ่มแกงส้มมะรุมนะจ๊ะ แซ่บๆยั่วๆเดี๋ยวให้มันเศร้าหนาวก่อนสิไปกินข้าวทงอยู่หมู่รุ่น พาไปกินข้าวทง แหลกไปหนู
อะ
แหลกไป
เอาใจจ้า
อืม แหลกแล้วบัดนี้ก็เอา พริกแกงใส่ปลาทูใส่ เพิ่นว่าแกงปลาย่าง แกงปลาทูใส่ปลาย่างพะนะพี่น้อง เพิ่นว่ามันแซ่บ
อืม
พวงใส่ตา
เต็มเต็ม
พวงใส่ตาเจ้าของ
เอามือปิดอยู่ยังฟองขึ้นมา
อันนี้เฮาเฮ็ดแบบสมัยเก่าเฮาบ่ได้อันนั้นพี่น้อง <coughs> เฮ็ดแบบสมัยเก่า อันนี้ตำขั้นตอนที่แรกตำแบบสมัยเก่า ขั้นสมัยใหม่นี่ก็มีตั้งแต่บดบดเอาบดผสมกันเลย เครื่องบดห่างหลายอันแล้วค่ะ <laughs> ซื้อซื้อห่างหลายอันแล้วเครื่องบดก็ได้ ตำใส่กันตำแหลกแหลกค่ะพี่น้องตำแหลกแหลก ใส่ปลาทูแล้วก็ใส่พริกแกงแบบนี้ อืมเบิ่งขั้นตอนเด้อค่ะเด้อ
ปลาทูเนาะ
ครับเอาปลาทูใส่เลยจ้า นั่น ปลาทูประมาณจักเข่งหนึ่ง ใส่ตำเป็นกระสาย ค่ะเอา บัดนี้ก็เอาอันนี้ใส่น้ำนี่ เอาพริกแกงใส่น้ำค่ะ ที่แรกเราก็เอาบักพริกใส่น้ำจักหาหกเจ็ดหน่วยแล้วแต่ของหน่อยของหลาย <coughs> อันนี้สูตรคุณแม่ได้นี่ สูตรคุณแม่สุภาพเบิ่งตัวอย่างเอา เบิ่งตัวอย่างว่าคุณแม่สุภาพใส่หยังแน่นะจ๊ะ
ใส่ถุงเดียวบ่
สองถุงเลยจ้า เพราะว่าอันนี้มันเยอะอยู่ พริกแกงกับถุงละห้าบาท ห้าบาทใส่สองถุง อืม นั่นตำใส่กันเลยค่ะโอ้เพ่นเหรอตัวนี้
โอ้เพนพอดี
เพ่นตุ่ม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 แล้ว
เพนพอดีเลย
ได้เอาใส่เพ่นบ่ล่ะเอาหยังใส่เพ่นบ่ บ่ได้ ฮะ บ่บ่ท่าน
ท่านดอก
คนเพ่นแล้ว เฮาเฮ็ดเฮาค้าขายเฮาก็แต่งเพลให้เพิ่นนำคันเฮาบ่ได้ไปเฮาก็ฝากเพิ่นไปก็ได้ ตู่ไปคราวเดียว ตำตำเสร็จแล้วไปค่ะ
ใกล้แล้วจ้า
ตำเสร็จแล้วก็สิได้ข้างหม้อ เอาหม้อข้างเลย นี่ค่ะ
อันละจ้า
ตำให้มันเข้าๆกันเลยจ้ะ ให้เข้าๆกันแล้วก็เอาไปแล้วก็ อันนี้ก็แกะแกะแกะให้มันเป็นชิ้นใครชิ้นมัน หัวมันก็เอาเด้อบ่ได้ถิ่มจักอย่าง ปลาย่างค่ะพี่น้อง มึงนึก ปลาย่างปลานิลย่างน่าอร่อยจัง เขาใส่อะไรไหมเนี่ย
นี่แม่อันนี้มันบอกเลข
บ่
ฮึ
นั่น
มันบอกเลขเหรอ
แม่งจัวแม่งจัว
ห้อยแม่ง
เลขอีหยังเนี่ย
<laughs> เลขยังจะว่า
เลขหากับเลขหนึ่ง
อ่า หาหนึ่งหนึ่งหา
อืม หาหนึ่งหนึ่งหาพะนะ
คนกับเบิ่งไปเลขเก้า
อืม
อืมเบิ่งเป็นเก้าก็ได้เด้น่ะ
เอาหนึ่งหนึ่งเก้าวะติ
อ่ามันออกแล้วนี่แล้ว
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเบิ้งหมอข้างก่อนพี่น้องข้างหมอสักเกิน
นี่จังทีเนาะแม่จังมอง
ค่ะ บีเลยบีมีตอนน้อยๆอย่าเห็ดตอนใหญ่ อย่าเห็ดตอนใหญ่ บีคอลคแลซ้ำเฮากินเนี่ย อืม นี่ค่ะพี่น้องบัดนี้ก็สิมาข้างหมอแล้วเด้บัดนี้เปิดแก๊สให้แม่เอาน้ำใส่ ใส่ละหมอ หน่วยนี้บ่
เอาหมอหน่อยให้หมอใหญ่
สิเอาหน่อหน่วยใหญ่แท้ อันนี้สิบ่น้อยโพดติ เนาะ เอา
หน่อย
น้อยโพดบ่
หน่อย
น้อยอยู่เด้เนาะคันบ่เอาหน่วยนี้ หน่วยนี้ก็ใหญ่โพด
นั่นแหละก็ดี
เอาเอาน้ำใส่มา ข้างมาข้างหม้อข้าง ใส่ประมาณจัก นิดสักนี่ล่ะ นี่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิเบิ่ง ข้างหม้อเดี๋ยวนี้มาแกงอยู่อัน บ้านเจสุภัตรา เออซ้ำนั่นละ มันหน่อยละเราก็จังไปตัดเพิ่ม แกงแกงแกง นั่นค่ะ ข้างหม้อเร่งไฟอย่างเดียวเลย เร่งไฟอย่างเดียวข้าวเดียวก็ได้ใส่ เอาโคกมาบัดนี้เอาโคกมา โคกมา สำสำพอว่า ข้างหม้อเร่งไฟอย่างเดียวพี่น้อง จักหน่อยกะแกงข้าวเดียวก็สุกเนาะ บ่ธรรมดาเด้ โอ้ย นี่ค่ะ ตำแล้วแล้วบัดนี้ แกงมะรุมแต่ว่าบักมะรุมมันน้อยๆเนาะบักมะรุมมัน อ่อนคือได นี่ค่ะ คือกันละกับน้ำยาข้าวปุ้น มะขามเปียกอยู่ใส่ล่ะ
เดี๋ยวยังหลังแม่
ขามเปียกไหนอะ
นั่นกระด้งทับอยู่
ขามเปียกค่ะพี่น้องมะขามเปียก ผู้ใดล่ะสิมากินแต่เด็กป่านนี้ ก็หนาวสักตายเท่านั้นตัว เอาพี่น้อง โอ้ผู้มัดก็จะมันมัดดีมัดได้ให้
แม่
เอากระปุกมาใส่ไว้ดีกว่าเด้อนี่หากระ
อีสานที่
หากระปุกมาใส่ไว้
ถ้ากระปุกที่ไตสั้นนั่นเย็ดตัวออกไม่แล้วเนี่ย
หากระปุกมาใส่เลย
ตรงกลมมีฝาปิด
ใส่ไว้ผมบอกเกี่ยงนะจ๊ะเออนั่นแหละใส่กระปุกไว้กระดาษมาเช็ดออกเลย กระปุกมัน มันเกลี้ยง นี่ค่ะหม้อกำลังเดือด ถ้าหม้อกำลังเดือดก็ใส่ไปเลย แกงแป๊บเดียวไม่ได้แกงด่วนเลยพี่น้อง เพราะว่าเลี้ยงไฟอย่างเดียว วิธีทำค่ะ แกงส้ม
มันสมัยก่อน
อืม
แต่ว่าไม่ถึงทางผู้หญิง
บอกแล้วว่าแม่ออกมาแล้ว
บอกแล้วบอกว่าแม่มาแล้ว
ถ้าโดนไร กูเลยศูนย์ ว่าสิยาง ยางมาเลย
ถึงมันนักผมว่า อารมณ์ขั้นเก่าที่ไหนก็
ฮะ
มันดังนะเลยอีกกัน หาร้านเนาะ
ไปเบื้องหนังจบละมาพอดี แต่นางเอกกันงอนกันอยู่หั่นล่ะงอนไปงอนมางอนมางอนไปอยู่หั่นล่ะ
ก็ม่วนนี่เหรอแม่ม่วนอยู่ดิ
หนังช่องสามมาล่ะ
เอาละวะ ยาเอาละวะนี่
หนังเรื่องแก้วตาพี่ช่องสาม
เอาแม่ เอาไปอันนี้ถามใส่ไป
ใส่แล้วจักพ่อบ่พ่อเดี๋ยวจังว่ากันไหม ให้หม้อเดือดแล้วก็จะใส่อันนี้
คือน้ำยาถามก่อนเนาะ โลนึงก่อน อร่อย
โอ้ มันก็มาหาขายเอาอัน พ่อได้ไปซื้ออันขนมข้าวต้ม อันนี้ก็สิซื้ออยู่ดอกจักห้าสิบบาทใส่กระปุกไว้คือกัน นี่ค่ะพี่น้อง ใส่ไปเลย หม้อกำลังเดือดใส่ไปเลย
ใครยังใส่อีกใคร ใครมาตัดแจงใส่เครื่องมือแล้ว อะไรเป็นผู้หลวงพ่อได้อะไรแล้ว หลวงพ่อมันขัน หาหลวงพ่อ
เอาแซ่บปากแดงไปไหนแซ่บปากแดง เอามาสิ
เอาอันนี้บ่
แล้วแล้ว
ใช่
เอาอัน เฮ็ดตัว
ผสมป่ะนี่
เอาลูกจีไปแล้ว
ผสมไป
บ่บ่อันของเราต่างหาก
บอคือว่าผสมปลาแดก
เตียงมาไหม
คือว่าผสมปลาแดก
โอ้ยกินหมดแล้ว กินหมดแล้วต้มไหม เอายัง สองชุดบ่ มันซุมือชุดเยื่อล่ะ
ฮะ
หนักไป
สองหัวสองหัวสองหัว
แซ่บยั่วๆนัวๆแป้งนัวมากับน้ำตาล แป้งนัวกับน้ำตาลมา นี่คืออะไร แป้งนัวเหรอ
นี่น้ำตาล
ลาดพี่น้องมึงดูแป้งนัว โคตรบักม่วงบักแตง <laughs> ใส่แป้งนัวลงไปค่ะ น้ำตาลด้วย ตามไปด้วยน้ำตาล เหลือเกลือยังไม่มีเกลือ เกลือมาให้หน่อย เอาพี่น้อง เปิดเปิดเปิด
คนละเมื่อ
เปิดจะ ฮะ อืม
เอาถือนี่ไว้
โอ้ย
อืมเป็นเรื่องกัน
ปิดกับปิดโพดปิดโพดหรอกมันกูปิดก็ได้ มาเดือแล้วจ้า มันมันเป็นน้ำมันหลายโพดติเจ๊ นัว
หัว มันขึ้นมาแต่สีจริงไก่ ไก่อันซื้อมาสองตัวร้อยเลย
อืม
ปีไก่
อร่อยค่ะพี่น้องอร่อยอร่อย
เดี๋ยวประเทศน่ะออกหน่อย โอ้ วันนี้คือถ่าไทยแต่เสียกันยาวว่าใจ
ปลามาใส่ค่ะพี่น้อง ก็ได้ทีแล้ว อันนี้คือปลาย่างนะคะปลาย่าง ปลาย่างใส่ลงไปเลยจ้า ปลาย่างใส่ลงไปเลย แล้วก็ชิมชิมชิม เป็นตะน้ำหลวงให้ เป็นตะน้ำเยอะ เบิ่งดูพี่น้องเป็นตะแซ่บบ่ค่ะซิมบอน เป็นตาอร่อยบ่วะติ น้ำตาลอีกนิดนึง แป้งนัวอีกนิดนึง นี่ค่ะ จะจะเปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยวเพราะว่ามะขามมันยังไม่เปื่อยเลย ถ้าว่าขันสมหลายก็จะไม่เสียบเนาะ อาศัยบาแต่มะขามจักหน่อยเนาะ เปิดน้ำตาลนิดนึง น้ำหวานจักหน่อยเสียบนัว ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมันก็สิเปรี้ยวน้ำข้นดอกค่ะเปรี้ยวหลายก็สิบ่แซ่บเนาะ เสือมันเปื่อยมันก็สิเปรี้ยวพอดีค่ะ อันนี้คือปลาย่างเด้อค่ะพี่น้องปลาย่าง แกงส้มมะรุมใส่ปลาย่าง ไอ้ตู้เด็ดไปหนู เอามาลุมมาเอามาลุมแล้วก็ เอามาลุมมาก่อนแล้วก็ผักมาละเอาผักอีตู่ค่อยเด็ดทีหลัง เด็ดเด็ดเอาหมดเลย
ใส่ใส่กล้องขึ้นไว้หน่อย แล้วก็หา
นี่ค่ะ แซ่บๆยั่วๆนัวๆเลยจ้า แจงมารุ่มหูวิธีแล้วมันบ่ค่ะเอามารุ่มมาใส่เลย
ถูแล้วล่าที่ว่า
ล้างก่อนก็ดีเด้เนาะจักว่าเขาเฮ็ดจั่งใด ค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บเป็นตาอร่อย ใบมะกรูดที่เหลืออยู่นั่นเอามาด้วยน้อย เอาใบมะกรูดมา เดี๋ยวใส่มะรุมก็พอดีมาหมดเลย ใส่เลย เออเอามาเอาเลย มะรุมล้างมา ใส่มะรุมเลยจ้ะพี่น้อง หัวโพดหัวโพวัดนี้ โพดโพบักโมบักแตง เอามาเร็วๆจวดเลย จวดจาดฟาดบึ้มเลย ซิมน้ำมันโอแล้วโอแล้ว
ฟาดบึ้มได้บ่
ฟาดบึ้มเลยซิมน้ำออกเลย น้ำออกเสด็จแล้วก็ใส่เลยจวดเลย ซิมมือก่อน
น้ำลายฟง
โอเคแล้ว นั่นพี่น้องเห็นบ่นั่นมะรุม
ก้นมันนี่ก้น
ใส่มะรุมแล้วจ้า
เอาอีกอยู่ด้วยไหม
แซ่บๆยั่วๆ <coughs> เอาซ้ำนี่ล่ะค่ะ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าจังว่ากันใหม่เนาะค่ะเนาะแกงมะรุมตอนเช้าค่ะโอเคค่ะ สวัสดีจ้าบ๊ายบายไปก่อนพะนะ